วิธีวางตัวนะคะ เมื่อคุณพบปะกับคนที่มีทักษะมากกว่าคุณนะคะ ข้อ1นะคะ ให้มองความเชี่ยวชาญของเขานะคะ ว่าเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้เรียนรู้จากเขานะคะ อย่ามองว่าเขาเป็นภัยคุกคามกับคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ แต่ให้มองว่ามันเป็นโอกาสดีค่ะ ที่คุณจะได้รับคำปรึกษาจากเขาค่ะ ข้อ2ค่ะ ใช้กรอบความคิดแบบเติบโตนะคะ อย่ามองว่าทักษะของคุณมีขีดจำกัดนะคะ ให้มองว่าคุณสามารถเติบโตได้มากกว่านี้ค่ะ ข้อที่3ค่ะ ให้คุณมุ่งเน้นที่การเจริญเติบโตของคุณนะคะ ความก้าวหน้าของคุณแทนที่จะไปเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นนะคะ โฟกัสค่ะ ที่เป้าหมายของคุณเลยค่ะ ข้อ4ค่ะ ให้คุณขอคำติคำชมจากเขานะคะว่าคุณจะต้องปรับปรุงอะไรบ้างนะคะคำติคำชมจะเป็นของขวัญที่จะทำให้คุณเติบโตมากขึ้นค่ะ ข้อ5ข้อสุดท้ายค่ะ เปลี่ยนการเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นนะคะ ให้เป็นพลังเชิงบวกนะคะ เป็นแรงบันดาลใจผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ จากการที่คุณรู้สึกอิจฉาเปลี่ยนมันค่ะ เป็นแรงผลักดันนะคะทำให้คุณประสบความสำเร็จให้ได้ค่ะ